สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยการอาชีพตรัง วิทยาลัยการอาชีพตรัง เป็นสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บนที่ดินสาธารณประโยชน์ ทุ่งนางหวัง ที่ตั้งปัจจุบัน เลขที่ เจ็ดสิบ หมู่ สี่ ถนนตรังปะเหลียน ตำบลบ้านควน อำเภอเมือง จังหวัดตรัง มีเนื้อที่ เจ็ดสิบห้า ไร่ เดิมเป็นศูนย์ฝึกวิชาชีพตรัง ตามโครงการศูนย์ฝึกวิชาชีพกรมอาชีวศึกษา ประกาศจัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการเรียน การสอนวิชาชีพ หมวดวิชาบังคับ และหมวดวิชาเลือกตามหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยมีนายสถาพร อนุกูลพันธ์ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ปรัชญาวิทยาลัย ประพฤติดี ฝีมือเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม คุณธรรมอัตลักษณ์ มีวินัย มารยาทเด่น เน้นซื่อสัตย์ วิทยาลัยการอาชีพตรัง เป็นสถานศึกษา รางวัลพระราชทาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาขาวิชาที่เปิดรับสมัคร หนึ่ง ช่างยนต์ สอง ช่างไฟฟ้ากำลัง สาม ช่างกลโรงงาน สี่ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ห้า ช่างเชื่อม หก ช่างก่อสร้าง เจ็ด คอมพิวเตอร์ธุรกิจ แปด การบัญชี เก้า อาหารและโภชนาการ ไม่ว่าจะเป็นสายสามัญ สายอาชีพ น้องๆก็มาเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยการอาชีพตรังได้ค่ะ